สวัสดีครับ สวัสดีอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ กับกระผมทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ เหมือนเดิมและเช่นเคย นะครับ มาตามหาเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้ ผมเคยประกาศ รับซื้อไปหลายครั้งและหลายแบบ นะครับ แต่ในคลิปนี้ เป็นแบบที่ไม่เคย ประกาศรับซื้อมาก่อนนะครับ เป็นแบบใหม่ สำหรับ จุดสังเกตความแพงนะครับ ไม่ใช่แบบเดิมๆที่ผมเคยประกาศรับซื้อมานะครับ ผมให้ราคาแพงเหรียญละ 30,000 บาทนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา 1 บาทเอเชียนเกม ปี 1966 นะครับ หรือว่าพ.ศ. 2509 นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ว่าจุดสังเกตความแพงมีนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีทั้งแบบ ราคาถูกแบบผมไม่รับซื้อและราคาแพงนะครับ แบบ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมช่วงต้นนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น เป็นแบบราคาถูกนะครับ ถ้าแบบราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ และแบบราคาแพงจะเป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพประกอบและก็อธิบายบรรยายให้ฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้สังเกตแค่ทางด้านหน้าของเหรียญก็พอนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นไม่ต้องดูเลยนะครับ จุดความแพงให้ดูทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาชมแบบเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ให้ดูพระบรมรูปของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับ จะไม่ได้อยู่ตรง กึ่งกลางของเหรียญนะครับ จะเยื้องมาทางซ้ายมือ ทางหน้าจอนะครับ หรือว่า ขวามือของเหรียญนะครับ และให้สังเกตคำว่า1 บาทด้วยนะครับ จะชิดติดกับพระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ จะชิดนะครับ แบบนี้คือแบบที่ผมรับซื้อราคาแพงนะครับ ทางด้านหลังไม่ต้องดูนะครับ และมาดูแบบที่ไม่มี ราคาแพงก็คือแบบราคาถูกผมไม่รับซื้อนั่นแหละครับ ให้สังเกต ที่เดิมนะครับ ให้ดูพระบรมรูปของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับ จะอยู่ตรงกึ่งกลางของเหรียญพอดีเลยนะครับ จะไม่ได้เยื้องไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับ จะอยู่ตรงกึ่งกลางของเหรียญนะครับ แบบนี้ ราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ และให้ดูคำว่า1 บาทนะครับ แบบราคาถูกนั้น จะห่างจากพระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านล่างนะครับ จะห่างนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ แบบนี้คือแบบราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ หากใครมี แบบที่ผมนำเสนอไปนะครับ ตรงนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 30,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ เป็นเรื่องปกติของราคาเหรียญนะครับ ยิ่ง สวยก็ยิ่งแพงนะครับ หากใคร ดูแล้วคิดว่ามีคิดว่าใช่หรือว่า สงสัยดูไม่ออก อยากจะส่งรูปมาสอบถามอีกที ก็ได้นะครับ ID Line ผมได้ขึ้นไว้ที่หน้าจอตอนนี้นะครับเป็น ID Line กระผมนะครับ